สัปดาห์ที่แล้วผมพูดถึง fund กลุ่มกองทุนกลุ่มเจ้าหนึ่งนะที่อายุประมาณ 94-95 ปี วันนี้ผมมาพูดถึง Baillie Gifford ซึ่งหลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับแล้วก็ได้เคยรู้จักเคยลงทุน เคยเจ็บตัวกันมา มีกำไรกันมา แล้วแต่จังหวะที่เราไปเข้าลงทุนใน Baillie Gifford ซึ่งเจ้านี้ผมก็คิดว่าเป็นเจ้า long term มากๆ เพราะเขาคืออายุ 116 ปี นะครับถามว่า Baillie Gifford เนี่ยนะครับเขามี 3 คำของเขาอ่ะก็คือ curious patient brave ก็คือช่างสงสัยอดทนแล้วก็กล้านะครับคือถามว่าจะลงทุนกับเขาเนี่ยนะครับ Baillie Gifford สไตล์เขาคือจัดพอร์ต growth แล้วก็จัดแบบ concentrate นะครับวันนี้ผมจะแนะนำลักษณะของวิธีการดูแบบหาอย่างสำหรับผมนะอยากสอนวิธีตกปลาสไตล์แบบ long term growth นะครับ Baillie Gifford เนี่ยถามว่านี่คือตัวกองแม่นะครับตัวกองทุนหลักของ KFUS นะครับซึ่งถ้าใครลงทุนตามคำแนะนำของ Fund Talk นะพี่เจษนะครับก็จะแนะนำกองทุน KFUS นะครับรวมถึงการที่เราปรับพอร์ตมาในรอบนี้ก็จะมี KFUS ในบางพอร์ตนะครับแล้วก็หลายท่านก็จะบ่นว่าเอ้ยโหปี 2 ปีที่ผ่านมามันเจ็บมากจริงๆนี่คือ performance ของกองแม่นะครับในเส้นสีดำของ KFUS นะครับในช่วงตั้งแต่เขาจัดตั้งกองทุนนะครับใน share class ที่เราลงทุนเลยนะโดยตรงนะประมาณช่วง ไตรมาสที่ 1 ปี 2017 นะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย Baillie Gifford ตัวกองทุนหลักของ KFUS เนี่ย outperform นะครับ S&P 500 ได้นะครับแต่เป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วงที่ทั้งเหมือนฝันและเหมือนในนรกในบางคนเนี่ยนะครับก็คือช่วงโควิด นะครับถ้าเราตัดช่วงนี้ออกไปนะครับตัดช่วงที่ค่อนข้าง abnormal ออกไปเนี่ยจริงๆแล้วก่อนจะเข้าสู่โควิดเนี่ยเขาก็ outperform นะครับ S&P 500 ได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับหลังโควิดจบเรื่อง post covid ไปแล้วนะครับเนี่ยหลังปี 2022 เป็นต้นมาในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเขาก็เริ่มกลับมาทยอย outperform นะเราดูกระตาก็เห็นนะครับว่าใน S&P 500 ซึ่งการ outperform S&P 500 นี้ยากมากนะครับในมุมของผู้จัดการลงทุน ฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องแยกยุคสมัยของโควิด แล้วถามว่าตอนนั้นทำไมขึ้นมาเป็นภูเขาแล้วลงมาแบบนี้ ก็ต้องยอมรับว่าสไตล์ growth หุ้นที่เขาถือเนี่ยมันได้นอกจากจะได้ประโยชน์จาก QE นะครับดอกเบี้ย cut ลงแรง แต่ผมคิดว่าที่ใหญ่กว่าคือเรื่องของสไตล์หุ้นที่เขาถือว่าได้ประโยชน์จากการ work from home นะเช่น Shopify เขาถือเยอะถือทุกพอร์ตเลย Shopify เนี่ยก็ ช็อปออนไลน์นะครับหลายๆตัวเนี่ยก็คือแจ็คพอตว่าโควิดเนี่ยยิ่งดันให้ยอดขายหรือกำไร นะครับพุ่งแรงนะครับเขา ตัวกองทุนนี้นะครับถ้าถามว่าสไตล์คือถือหุ้นน้อยๆตัวประมาณ 45 ตัวนะครับ guideline เขาคือ 30-50 ตัว ฉะนั้นเนี่ยจะต้องเข้าใจว่าพอถือหุ้นน้อยรายน้อยตัวแล้วบวกกับสไตล์ growth เนี่ยความผันผวนของพอร์ตเขาจะสูงนะครับความผันผวนจะพอร์ตมันจะสูงกว่ากองทุนอื่นๆโดยทั่วไปที่ถือหุ้นกันเกือบ100ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เจ้านี้ผมว่ามั่นใจได้เลยเรื่องของสไตล์ Fund Manager คืออยู่กับบลจ.อยู่กับตัวผู้จัดการกองทุนที่ Baillie Gifford เนี่ย อยู่กันมาแบบ 20 ปีบวกๆนะครับแล้วก็หลายคนก็จะเป็น partner ของบริษัท ซึ่ง Baillie Gifford เป็นลักษณะของบริษัทที่เป็น partner นะครับอันนึงที่อยากไฮไลท์ให้ดูนะครับนอกจากอย่างที่เรียนว่าวันนี้เราจะมาสอนแกะดูตกปลากันนะครับคือตัว Baillie Gifford เนี่ยนะครับเขาเนี่ย PE ในพอร์ตของหุ้นของเขาที่เขาถือเนี่ยประมาณ 45 เท่านะครับสูงกว่า S&P ที่ 19 เท่านะครับเขาไม่ได้จัดพอร์ตตาม S&P เลยนะเขาไม่สนใจเลยแต่เขาหยิบมาเป็นตัวตั้ง benchmark ให้นักลงทุนเปรียบเทียบดูแล้วกัน ก็คือเขาลงทุนในหุ้น High Growth High Growth ยังไงคือ 5 ปีที่ผ่านมาหุ้นที่เขาถือเนี่ยส่วนใหญ่นะกำไรโตประมาณ 20%ต่อปี ในขณะที่ของ Index S&P 500 โต 8 นะครับแต่ก็แลกกับ PE ที่ค่อนข้างสูง นะครับฉะนั้นเรามองทั้งสไตล์การถือหุ้น และ character ของหุ้นและจำนวนหุ้นที่ถือเนี่ยต้องยอมรับว่าความผันผวนเนี่ยนะครับจะสูงกว่าดัชนี อันนี้ผมคิดว่าคนลงทุน กองประเภทนี้จำเป็นที่ต้องเข้าใจนะครับว่าสูงคืออะไร ถ้ามองในเมือง beta นะ beta เท่ากับ 1 ก็หมายถึงว่าความเสี่ยงเท่ากับตลาด อันนี้คือ 1.8 นะครับ มองในมุม standard deviation นะครับก็สูงกว่าตลาดเนี่ยเกือบประมาณเท่าตัวนะครับ ฉะนั้นก็เป็น character หนึ่งนะครับ เพราะว่าแต่ที่อยากให้ดูก็คือว่าเขายาวๆเนี่ยยังไงเขาก็ outperform S&P 500 ได้นะโดยเฉพาะถ้าเราตัดช่วง abnormal ช่วงโควิดไปนะครับ ผมมาอัปเดตกันสำหรับคนที่ถือกองนี้หรือสนใจกองนี้เขาก็จะมีจริงๆเขาจะมีรายงานทุกไตรมาสว่า เขาซื้ออะไรขายอะไรไป คือเขาถือ long term ก็จริง แต่ว่าไม่ใช่ไม่เขาไม่ซื้อไม่ขายเลยนะครับเขามีการปรับออกนะครับ แล้วก็หลาย position น่าสนใจ เช่น ผมคิดว่าในมุมที่ซื้อเนี่ยเขาซื้อ healthcare 3ตัว แล้วก็ซื้อตัวที่ 4 ซื้อเยติครับ หวังว่าหลายท่านน่าจะคุ้นๆชื่อนี้นะฮะ ก็คือไอ เขาเรียกอะไรนะกระติกน้ำใช่ไหม
แก้วสแตนเลสแก้วเก็บความ
แก้วสแตนเลสเก็บความเย็น
เย็นเก็บความร้อนครับ
ครับผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าเป็น listed company นะครับฉะนั้นจะเห็นว่าสไตล์ของ KFUS เนี่ยเขาแม้เขาจะมีหุ้นขนาดใหญ่มี Magnificent Seven ในพอร์ตบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วเขาไปหา Alpha เนี่ยกับหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งเนี่ยยกตัวอย่างก็เยติก็เป็นหุ้นหนึ่งที่เขาเพิ่งซื้อมาในไตรมาสที่แล้ว และถามว่าเขาเวลาเขาซื้อเขาค่อนข้างแบบตรงไปตรงมาเขาซื้อ 4 ตัวเขาขาย 3 ตัวขายหมด นะครับ
ครับ
ก็หลายตัวก็เป็นการคัดอย่างเช่นซูมนะครับเพิ่งมาตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับก็พอผ่านมาโควิดเริ่มก็ซูมก็ไม่ได้รุ่งเรืองอย่างเก่าเขาก็ขายออกหมด นะครับฉะนั้นก็นั่นก็เป็นตัว KFUS นะครับที่เป็นกองทุนที่ผมคิดว่าทั้งสไตล์ growth และ long term เนี่ยครับต้องนึกถึงกองนี้จริงๆนะครับแล้วก็ถ้ามองไปข้างหน้านะ EPS growth ต่อปีตาม Bloomberg เนี่ยประมาณเท่าไหร่ก็คือกำไรเนี่ยโตประมาณปีละ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับบน PE ที่ 45 เท่านะถ้าใครเข้าใจเรื่องของ PEG ratio คือเอา PE เทียบกับการเติบโตของกำไรเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย PE ที่สูงมาแลกมากับ การ โอกาสการเติบโตที่สูงนะครับจริงๆเนี่ย PEG ไม่ได้แพงนะถ้าที่ดูอย่างนี้ก็คือถือว่าค่อนข้างแฟร์ๆนะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของโอกาสการลงทุนแบบ The Long Term Growth นะครับวันนี้